ลาสิกขา ทุกคนจะสึกหลังจากที่ไปที่ปรินิพพานเสร็จแล้วก็ฉันแล้วตอนเย็นก็จะสึกแต่ผมขออนุญาตที่จะไม่ลาสิกขาเพราะว่าไปบวชที่อินเดียให้กับผมไปบวชให้กับพระเทพนะครับฉลองครบหกรอบของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ขออนุญาตไม่สึกเพราะว่าจะกลับมาสึกที่เมืองไทยเนื่องจากว่าแม่ผมแปดสิบเก้าไม่ได้ไปด้วยอยากกลับมารับบาตรของแม่อยากให้แม่มีความสุขนะครับก็กลับมาแต่คนส่วนใหญ่สึกหมดครับ สิ่งที่ผมได้คิดตอนนั้นก็คือว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย ตอนที่ท่านรู้ว่าจะ ปรินิพพานท่านกำหนดว่าจะมาที่กุสินาราย ท่านบอกว่าจะนอนตรงนี้เตรียมพร้อมทุกอย่างเลยใช่ไหมท่านฉันอาหารมื้อสุดท้ายนะครับ อย่างมีสติแล้วก็ขึ้นไปนอน แล้วก็ปรินิพพานอย่างมีสติ ถามกลับ อาหารมื้อสุดท้ายผมกินตอนเป็นถ้าถ้าเป็นสงฆ์ตอนนั้น เราต้องย้อนกลับไปถามว่าแล้วอาหารมื้อสุดท้ายของชีวิตเราจะเป็นยังไง จะได้นั่งกินอย่างมีสติ หรือนอนรับทางสายยาง หรืออย่างไงเรายังไม่รู้เลยใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ผมไม่บวชคนนี้ผมชอบมากที่ทำผมกลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นอย่าติดกับอดีตอย่าคิดถึงอนาคตมากนักอยู่กับปัจจุบันให้ได้เพราะนั้นพุทธจึงให้นะครับคิดถึงลมหายใจเข้าออกคืออยู่กับปัจจุบัน อย่าไปติดว่าอะไรครับเขาเคยดีกับเราเขาดีกับเราทำไมวันนี้เขาไม่ดีก็เพราะเราไปติดอยู่กับอดีตเกินไปใช่ไหม ก็วันนี้เขาเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงมากกว่า อย่าไปติดกับอดีตว่าเราเคยรวยเราเคยมีตังค์วันนี้จนแล้วจะไปติดทำไมวันนี้มันจนก็อยู่กับมันตรงนี้ให้ได้ ใช่ไหม หลายคนพอมีเงินตัวเองว่ามีเงินร้อยสองร้อยเราบอกหาความสุขไม่ได้เลยเรามันยากจนคอยดูนะฉันมีเงินสิบล้านเมื่อไหร่นะฉันจะมีความสุขให้เต็มที่เลยผมยืนยันนะครับ ถ้าท่านยังหาความสุขกับเงินหนึ่งร้อยบาทไม่เป็น ก็อย่าฝันว่าจะมีความสุขกับเงินหนึ่งล้านบาทเป็นเลยครับ จริงไหม มีเท่าไหร่ก็หาความสุขจากมันให้เป็นให้ได้ก่อนสิ ถ้าเราสุขกับเงินสิบบาทเป็นเงินพันบาทเราก็ต้องสุขกับมันเป็นอยู่กับตัวเราครับ สุขหรือทุกข์มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินใช่ไหมมันอยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องแบบนี้สำคัญมากนะครับนั้นเรื่องของมารยาทในการเขียน แล้วตัวมารตัวสุดท้ายมารชิตที่บอกเลยครับชนะให้ได้กับทุกอย่างนะส่วนเทพเทพและเทพพยากรณ์เทพเรื่องของอะไรครับเทพทันใจต้องลงมือทำและเทพตัวสุดท้ายต้องเป็นกรรมเทพครับ กรรมเทพผมไม่ได้ให้ท่านไปเชื่อไอ้ตัวกรรมเทพที่มัน ลูกศิษย์ผมเลยชอบมากเลยกรรมเทพเนี่ยเรียนหนังสือปั๊บโอ้กรรมเทพแผงสอน รอกรรมเทพมาพบรักผมจะบอกลูกศิษย์เสมอเลยว่าเลิกเชื่อกรรมเทพเถอะ เราจะมีคู่ชีวิตอย่างไร ไม่ได้อยู่ที่กรรมเทพครับอยู่ที่พฤติกรรมของเราทั้งสิ้น ผมจะบอกลูกศิษย์นะครับว่าถ้าเลิกเรียนปั๊บ ถ้าเลิกเรียนนะแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดไปนั่งที่ร้านเหล้าเข้าผับเข้าเธค ก็คงจะเจอผู้ชายแบบนั้นใช่ไหมครับ เป็นไปไม่ได้ที่เจอคนที่เรียนเก่งๆเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไปนั่งติวหนังสือในผับในเธคจริงไหม เจออย่างมากคนในเครื่องแบบคือรปภ ที่โบกรถอยู่ข้างหน้าใช่ไหมที่มันมีโอกาส มันกำหนดชะตาชีวิตตัวมันเองจริงไหม แต่ถ้าเลิกเรียนปั๊บเข้าห้องสมุดไปอ่านหนังสือก็มีโอกาสเจอคนที่เรียนเก่งอยู่ในห้องสมุดเหมือนกันจริงไหมครับเขากำหนดชะตาชีวิตของตัวเขาเองทั้งสิ้น ไม่มีใครกำหนดเลยครับอย่าเชื่อกรรมเทพเพราะขนาดกรรมเทพกางเกงมันยังนุ่งไม่เป็นเลย คุณจะไปเชื่อมันทำไมมันยังนุ่งกางเกงไม่ได้เลยนะครับ อย่างมีเหตุมีผล แต่กามเทพผมพูดหมายถึงเทพแห่งความรักคือเวลาอ่านหนังสือเนี่ยต้องอ่านให้ได้สามระดับคืออ่านตัวหนังสือว่าเขากำลังจะบอกอะไรกับเรา อ่านตัวหนังสือนะครับ แต่อย่าอ่านแค่นั้นนะ ให้อ่านต่อไปถึงคนเขียน ว่าคนเขียนมันมีอะไรแฝงอยู่ ถึงเขียนแบบนั้นออกมา และอ่านถึงที่สามคือครับ อ่านถึงเงินทุนที่หนุนคนเขียนด้วยว่าเป็นยังไง สามอย่างนะครับ ตัวหนังสือบางอย่างที่เราอ่านตัวหนังสือแล้วเชื่อตามตัวหนังสือปั๊บบางทีมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าคนเขียนมันเขวซะแล้วอะ มันมันมันเป๋ซะแล้วอะนะครับ เขียนมาได้ยังไงกับหนังสือบางเรื่องบางเล่มรับไม่ได้นะครับ นะหนังสือบางเล่มก็โอ้โหร้ายมากนะครับ อ่านแล้วแบบแต่ผมอ่านนะครับ อ่านทุกเล่มโดยเฉพาะ ทางเสื้อแดงเขียนหนังสืออะไรผมอ่านหมดนะครับผมชอบอ่านของเขามาก อ่านแล้วมีความสุขครับ อ่านสนุกดีนะฮะ อ่านขำๆอ่านไปนะครับ แล้วผมก็ดูนะดูดูทีวีก็ดูช่องเขาเยอะมากนะเดี๋ยวผมพูดผมดูครับผมดู จะรู้ว่ามหาโชว์เป็นใคร รู้จักมหาโชว์มหาโชว์อยู่ช่องแดงมาตลอดนะครับ แล้วก็มหาโชว์แกมีฟาร์มเป็นของแกนะครับ เป็นวัดที่มีฟาร์มสัตว์เลื้อยคลานเต็มฟาร์ม เนี่ยอะไรที่แบบน่าเสียดายนะ คือหลายอย่างต้องต้องแล้วก็ถ้าเราไม่รู้เขารู้เราจะมีปัญหาใช่ไหมครับ ซุนวูจึงบอกว่าอะไรครับ รู้เขารู้เรา
รบร้อยครั้ง
รบร้อยครั้งชนะ
ชนะร้อยครั้ง
ลบความเชื่อนั้นซะ ลบสิ่งที่พูดเมื่อกี้นี้ซะ ซุนวูเขียนแบบนี้ครับ คิดใหม่นะ คิดดีนะ ซุนวูบอกว่า รู้เขารู้เราร้อยศึกมิพ่าย รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งไม่แพ้ ไม่ได้บอกชนะนะ เสมอก็ได้จริงไหม รู้เขารู้เราร้อยศึกมิพ่าย อย่าไปตีความว่ารู้เขารู้เราแล้วรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เพราะอีกสามบทต่อมาซุนวูจึงบอกว่า รู้เขารู้เรารู้ภูมิประเทศ จึงจะรบและชนะแทบทุกครั้ง นั้นตำราจะมีฮะตำราซุนวูจึงรบในที่ราบ รบในทะเลจริงไหม แค่รู้เขารู้เรานะ นักชกจากอเมริกาจะมาชิงแชมป์โลกกับไทย รู้กระบวนการชกเราทุกอย่างเลยรู้เรา และรู้รู้เขารู้ทั้งสองฝ่าย แต่ไม่รู้ว่าชกที่บุรีรัมย์ตอนบ่ายสาม จะรอดไหม เกือบสี่สิบองศา ชกไม่ออกหรอกครับ มันต้องรู้ภูมิประเทศด้วยจริงไหม และท่านนำมาใช้กับเราทุกวันนี้ก็คืออะไรครับ รู้เขารู้เรารู้บริบท รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งจริงไหม ต้องรู้บริบทมันจริงไหมล่ะ นั่นถือว่าอะไรครับเวลาเราอ่านเนี่ยอย่าไปก๊อปปี้มันมาทุกอย่าง ต้องกลับมาทบทวน ว่ามันใช้ได้ไหมกับชีวิตเรา ท่านเองก็ว่าไงครับ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด มีความสุขกันมากที่สุด สุขกับทุกอย่าง